ชมรมร้อยรักถักดวงใจ เยาวชนไทยจิตใจเปี่ยมคุณธรรม ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนก่อสร้างอาคารสถานปฏิบัติธรรมท่าโพ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดตั้งอาคารหลังนี้ เพื่อเป็นสถานที่สาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือสังคม ผู้ประสบภัย และประเทศชาติ สืบไป
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางเราจึงได้มีการจัดการกุศล จัดกองผ้าป่าสามัคคีออนไลน์ กองละ เก้าสิบเก้า บาท จำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กอง ทอดครั้งที่หนึ่ง วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวันครบรอบประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิม